สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ วันอาทิตย์ที่ 12 เมษายน 2563 จะมาเล่าสู่กันฟังว่าวิธีการตรวจสอบพลังอานุภาพของวัตถุมงคล เช่นคนที่ได้ญาณหรือมีอภิญญา เขาทำกันอย่างไร และจะนำวิธีที่คนส่วนใหญ่มีหลายๆคนอาจจะสามารถทำได้ เพื่อได้เข้าใจเป็นกรณีศึกษา ช่วยเหลือตัวเองในการคัดเลือกวัตถุมงคลที่ตนเองมีนำไปใช้ช่วยเหลือตนเองได้ โดยไม่ต้องไปถามเซียนตำราว่ามีอานุภาพทางด้านใด เอาตัวอย่างง่ายๆ คนส่วนใหญ่อาจจะมีพระหางหมากจริงไหม แล้วมีอานุภาพจริงไหม อย่างไร ใครเสก เหรียญทำน้ำมนต์ที่ตนเองมีเป็นของจริงไหม ตรวจได้อย่างไร มีดวัดขนขาวมีอยู่เต็มตลาดที่ตัวเองได้มาแท้ไหม มีอานุภาพอย่างไร ลูกแก้วต่างๆ อาจจะมีหลายๆคนได้ครอบครอง แล้วมีดีอย่างไร พระสมเด็จหากเป็นคนกลุ่มแรกที่มีหูทิพตาทิพย์ เช่นนำพระสมเด็จโตมากำหนดจิตมอง จะหลับตาหรือไม่หลับตาก็ได้ ก็จะเห็นสมเด็จพุฒาจารย์โตพรหมรังสี นั่งกำมือซ้อนกัน แล้วค่อยๆลอยเข้ามา ทำให้รู้ว่านี่คือวัตถุมงคลที่สมเด็จพุฒาจารย์โตอธิษฐานจิตปลุกเสก แต่ถ้าดูด้วยจิตแล้วไม่มีสมเด็จพุฒาจารย์โตลอยมา ก็ไม่ใช่พระที่ท่านปลุกเสก ยังไม่ได้กล่าวถึงว่ามีอานุภาพทางด้านไหนนะ นี่แค่ใช้จิตมอง หรือจะเป็นหลวงปู่ทวด คนมีหูทิพตาทิพย์เขาจะกำจิตมองว่ามีญาณจิตท่านไหม ส่วนกลุ่มที่2เนี่ยเขาจะนำพระมาจับพลังมาวัดพลังบ้าง หรือมาดูลักษณะของพลังที่พบ พลังพบแบบนี้เป็นของใคร เขาก็จะดูอย่างนั้น แต่ผมจะแนะนำอีกวิธีหนึ่งก็คือการสื่อกับพระนะครับ ไม่ว่าผู้เสกผู้สร้างหรือเทวดาที่ดูแลองค์พระก็แล้วแต่ เช่น พระที่ผมกำลังแจกอยู่คณะกลุ่มตามรอยพระพุทธองค์สร้าง บอกว่ากันป้องคุ้มครองคุ้มกันโควิด-19 ได้ มีใครเสกบ้าง ตรวจอย่างไร และพลังอย่างไรที่เรียกว่าเป็นพลังปกป้องคุ้มครองจากโควิด-19 ได้ จะสอนแนะนำวิธีการตรวจสอบ อีกทั้งยังมีพระผงที่เคยแจกไปทั้งหมด 4 รุ่น ก็จะตรวจสอบได้เช่นกันว่าป้องกันโควิดได้ไหม มีอานุภาพอย่างไร ยังรวมไปถึงมีดที่เคยสร้างก็ตรวจสอบได้ หรือจะเป็นสร้อยประคำงาช้างของหลวงพ่อฤาษีพระราชพรหมยาน ที่เก่าๆกัน ก็สามารถตรวจสอบได้ว่าจริงไหม มีอานุภาพอย่างไร ที่ท่านเป็นผู้ปลุกเสกอธิษฐานจิต แล้วก็ยังมีสร้อยประคำของวัดทับเมืองนะ มีอยู่เต็มตลาด ก็สามารถตรวจสอบได้ว่าอธิษฐานจิตจากวัดทับเมืองนะไหม แล้วก็มีพุทธคุณอย่างไร ก็ตรวจสอบได้เช่นกัน ดังนั้นผมจะแนะนำรูปแบบนี้ว่าวัตถุมงคลนี้ใครเสกและมีพลังที่เกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร ใน EP ที่ 2 ตอนต่อไปนะครับ